レペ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 レ。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ สรุปจุดเด่น Lenovo Tab พี สิบสอง แท็บเล็ตจอ สาม เค ขนาด สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว แบตเตอรี่เยอะ ลำโพง JBL ระบบเสียง Dolby Atmos ไปดูกันเลยครับ Lenovo Tab พี สิบสอง แท็บเล็ตที่จะมาพร้อมกับสเปคน่าใช้ จอใหญ่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สาม เค ใช้งานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายเรียน สายกราฟิก สายคอนเทนต์ หรือว่าสายเกมเบาๆ ก็หยิบมาใช้งานได้อย่างคล่องตัว วันนี้เราจะมาดูกันว่า Lenovo Tab พี สิบสอง จะมีจุดเด่นเน้นไปที่อะไรบ้าง มากันที่เรื่องจอครับ ให้จอขนาดใหญ่อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ สาม เค การใช้งานแรกที่ผู้ใช้แท็บเล็ตส่วนมากต้องการ นั่นก็คือหน้าจอขนาดใหญ่และคมชัด ซึ่ง Lenovo Tab พี สิบสอง มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สาม เค Full เอช ดี Plus โดยจะให้มุมมองที่กว้างและความเข้มของเม็ดพิกเซลมากกว่าจอ Full เอช ดี ทั่วไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วน สิบหกต่อสิบ ครับ และจะให้ refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ตัวเครื่องจะมีขนาดความบางเพียง หกจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หกร้อยสิบห้า กรัม โดยจะมาในสีเทานั่นเอง และจะมีฟีเจอร์ถนอมสายตา น้องๆ นักศึกษา สามารถอ่านหนังสือสอบยาวๆ ได้สบายใจ โดยตัวนี้ยังจะมาพร้อมกับการใช้งานแบบแบ่งหน้าจอ แท็บเล็ตสามารถแบ่งได้สูงสุด ห้า จอ และจะเปิดแอปพร้อมกันได้สูงสุดถึง สี่ แอป ทำให้ใช้งาน Multitasking ได้อย่างสบายๆเลยครับ โดยตัวนี้จะให้ลำโพง JBL สี่ ตัว ระบบเสียง Dolby Atmos เรียกได้ว่าเอาใจสายเล่นเกม สายคอนเทนต์แบบสุดๆ กับลำโพงของแท็บเล็ตตัวนี้ที่ให้ลำโพง JBL มาถึง สี่ ตัวโดยจะรองรับเสียง Dolby Atmos ที่ให้คุณภาพเสียงที่มีมิติและให้ความฟินแบบเต็มรูปแบบครับ ทางด้านประสิทธิภาพการใช้งาน Lenovo Tab พี สิบสอง จะให้ชิป MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ที่มั่นใจได้เลยว่าจะสามารถเล่นเกมทั่วไปได้อย่างสบายๆ พร้อมกับตัวเลือก RAM แปด กิก หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก และยังสามารถใช้ SD card แยกได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย ZUI 15 อีกทีที่จะสามารถอัปเดต patch ความปลอดภัยได้นานถึง สี่ ปีเลยทีเดียว และแท็บเล็ตตัวนี้ยังจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย มิลลิแอมป์โดยสามารถชาร์จเพียงครั้งเดียวก็อยู่ได้แบบยาวๆ ตลอดทั้งวันเลยครับ โดยจะสามารถเล่นวิดีโอได้ต่อเนื่องได้นานถึง สิบ ชั่วโมง โดยสายดูซีรีส์ข้ามวันข้ามคืนก็ต้องถูกใจสิ่งนี้อยู่แล้วครับ โดยตัวนี้ยังจะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ซึ่งการใช้งานจริงอาจจะแตกต่างกันไปตามการใช้งานสภาพแวดล้อมและก็ปัจจัยอื่นๆครับ มากันที่เรื่องกล้องครับ โดยตัวนี้จะมีกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล และยังจะมี RGB sensor ด้วยครับ โดยผู้ใช้งานสามารถนำแท็บเล็ตวิดีโอคอลได้อย่างชัดแจ๋ว ด้วยกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ RGB sensor และ Ultra Wide เอฟ โอ วี จะมุมไหนก็ไม่มีหลุดวิดีโอคอลแบบไม่สะดุด ส่วนกล้องหลังนั้นให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ โดยตัวแท็บเล็ตยังสามารถใช้งานได้อย่างครบครันกันเลยทีเดียว และเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งาน ตัวแท็บเล็ตจะรองรับทั้งการใช้งานคู่กับปากกา Lenovo Tab Pen Plus และคีย์บอร์ด Pad ก็สามารถหิ้วเครื่องออกไปใช้งานข้างนอกบ้านได้สบาย เสมือนว่าพกโน้ตบุ๊กไซส์มินิยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว โดยปากกาจะสามารถใช้งานได้สะดวกสุดๆ ทั้งจดโน้ต วาดภาพ เซ็นเอกสาร พี ดี เอฟ นอกจากนี้ยังจะใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน สอง ตัวนี้ได้ด้วยครับ หรือว่าจะวาดภาพในขณะที่เชื่อมต่อ Windows ผ่านแอป Lenovo Freestyle ก็ยังได้เลย ส่วนว่าคีย์บอร์ด Pad ก็ยังสามารถพิมพ์งานได้ทุกที่ ตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคีย์บอร์ด ThinkPad ที่มีระยะปุ่มกด Key Travel อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร โดยจะพิมพ์ได้สบายมือ เนื่องจากปุ่มมีความโค้ง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร และคีย์ สิบเก้า มิลลิเมตร และจะมีเมนูลัดให้ถึง สิบหก เมนูเลยครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆ ของ Lenovo Tab P สิบสอง ครับ มากันที่ราคาวางจำหน่าย Lenovo Tab P สิบสอง จะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดและปากกาในสี Storm Gray โดยจะวางจำหน่ายในประเทศไทยที่ร้านค้าพาร์ทเนอร์ทั่วประเทศในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี